สวัสดีครับพี่เนทนะครับก็สวัสดีน้องๆ FC ชาวดาวนามแม็กทุกคนกันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราอยู่กันที่หน้าเว็บ ID Zone นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมพี่เนทคิดไว้ว่าพี่เนทจะมา ลองสุ่มท่าปักธงดูนะครับผมก็ใครที่อยากจะดูแล้วก็อยากจะลุ้นไปพร้อมๆพี่เนทนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พี่เนทด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทขอสมัครเลยละกันนะครับผมใครที่สามารถนะครับผมเข้ากับ Facebook ได้นะใครที่มีบัญชี Facebook อ่ะสามารถเอาบัญชี Facebook ล็อกอินได้เลยนะครับผมแต่ว่าณที่นี้พี่เนทขอ สมัครให้พวกเรา ดูเลยละกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับวิธีการสมัครเนาะชื่อก็ I love you ไป รหัสผ่านก็ใส่ไปเลยนะครับผม รหัสผ่านนี่คือเราต้องยืนยันด้วยนะครับผมตรงนี้คือรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันอีกทีหนึ่งตรงนี้แล้วก็อีเมลนะครับพี่เนทใส่มั่ว นะครับผมพี่ เนทไม่เคยใส่อีเมลจริงอ่ะ แล้วก็เบอร์โทรก็มั่วเหมือนกันนะครับผม นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการสมัครนะครับแล้วก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับผมถ้าง่ายๆก็คือล็อกอิน Facebook นะครับผมง่ายสุดเนาะเห็นไหม สมัครเสร็จนะครับกดโอเคปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ระบบให้ พวกเรานะครับผมนะมันก็จะเข้ามาโดยอัตโนมัติเลยเฮ้ยก็ทำใหม่เหรอตัวอะไรเปิดตัวเกมใหม่เปิดท่าปักธง50 ID ของแร เฮ้ย และ ID ปืนเวล7ด้วยโอเคนะครับผม สมัครเสร็จแล้วนะครับผมในส่วนของการเติมเงินนะครับผมน้องๆคนไหนที่ยังทำไม่เป็นนะครับกดเข้ามาตรงเติมเงินตรงนี้นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ระบบ True Money Wallet ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เรานะครับผมสามารถโอนนะครับผมwallet นะครับเข้าไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็นำเลขอ้างอิงที่ได้จากการโอนนะครับผมมากรอกใส่ตรงนี้นะครับผม5000อะไรก็ใส่ไปนะครับผมแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทขอ ไปเติมเครดิตก่อนละกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะเอาเท่าไหร่ดีนะครับผมก็วันนี้ว่าคิดว่าจะเอาท่าปักธงด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่เนทไปเติมเครดิตก่อนนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้พี่เนทก็ไปเติมเครดิตมาแล้วนะครับผม230เครดิตนั่นเองนะครับผมก็ในส่วนของการเล่นเกมในวันนี้นะครับผมอย่างที่พี่เนทบอกนะครับผมก็เดี๋ยวพี่เนทจะ คิดว่าจะสุ่ม ID ปักธงนะครับวันนี้ก็ งบอาจจะน้อยๆหน่อยเนาะคือ <laughs> ก็เก็บงบไว้ สุ่มนะครับผมทำคอนเทนต์สุ่ม ในเว็บอื่นๆอีกนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทขอเลือกอันนี้คืออะไรท่าปักธง50 50อ้าวมีเครดิตเหรออันนี้ไม่เอาดีกว่า สุ่ม ID rare นี่คืออะไรเฮ้ยรู้สึกว่าเกมมันเปลี่ยนใหม่นะทุกคนในเนี้ยเกมน่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับผมนี่ สุ่มรุ่นโชค ID สุดแรนะครับผม ต้องอย่างนี้ดิวะเฮ้ยมันมีท่าปักธงด้วยนะตรงนี้แล้วก็มีเสื้อแรงค์หมวก F นะครับมีเพชร68เพชร344 172 1052เพชร เอาอันนี้ดีกว่านะครับผมยังไงก็ได้ลุ้นท่าปักธงด้วยแล้วก็มันอย่างน้อยๆก็ยังมีเพชรนะครับผมโอเคนะครับผมนะไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมรอบแรกนะครับผมอย่าลืมไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมไปกันเลย รอบแรกเกลือเลยแล้วนะครับผม รอบที่2ไป สุ่มกันอย่างรวดเร็วนะครับเฮ้ย มาว่ะทุกคน68เพชรเฮ้ยแต่มันก็นี่ครับ68เพชรมันอยู่ใกล้นี้เลยอะท่าปักธงอะทุกคน รอบที่3เอ้ามาอีกแล้ว รอบที่3แล้วนะครับผมตอนนี้เหลือ200เครดิตนะครับ รอบที่4ไป เอ้า เฮ้ยทุกคนเว็บ ID Zone พี่ว่าจริงๆตั้งแต่สุ่มมานะพี่ว่าเพชรมันออกง่ายนะทุกคน เนี่ยดูดิ ออกอีกป่ะน่าจะเอ้ยหมวก F ป่ะ นึกว่าหมวก F ต่อไปครับ เกลือ เกลือ ต่อ มาสัก1,052เพชรสี ไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม ถ้าน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ด่วนๆเลยนะครับผมนะส่งพลังมาให้พี่เนตหน่อยนะเดี๋ยวพี่เนตกำลังจะสุ่ม ID ปักธงแล้วไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่า172เพชรว่ะทุกคน อ่ะเฮ้ยเฮ้ย มาว่ะเอาว่ะจริงๆของจริง 1,052เพชรทุกคน เฮ้ย เฮ้ย สุ่มต่อเลยบั๊กแบบเอ้าเนี่ยดูดิทุกคน142เพชรถ้าใครอยากจะลองสุ่มนะครับผมเว็บ ID Zone นะคือจริงๆแล้วมันเป็นเว็บเก่าแล้วนะครับผมถ้าน้องๆอยากจะลองสุ่มลองได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่ต้องไปหากันไกลนะครับกดไปที่ลิงก์แล้วก็ไปสุ่มกันได้เลยนะครับผม นี่ฮะยาวๆกันไปนะครับ ออกเฉยเลยอ่ะออก 1,000 เพชรมาแล้วก็แบบ172เพชรติดๆกันเลยทุกคนดูดิ โอเค นี่ครับ สุ่มต่อเลยครับ80อะไร80เครดิตแล้วนะครับ สุ่มเลยนะครับยาวๆกันไปนะครับผมนะต้องขอบคุณด้วยนะครับผมนะเมื่อกี้ใครกดไลค์พี่เนทเมื่อกี้ กดอีกนะครับผมเผื่อมันออกท่าปักธงนะครับน้องๆนั่นแหละ ดูนี่ เห็นไหมพอบอกให้น้องๆกดมันก็ออกเพชรออกมาทุกคนดูดิ เห็นเท่าไหร่แล้ว40เครดิตมาทุกคน68เพชรมาแล้ว โอเคเพชรมันออกบ่อยนะทุกคนคือน้องๆลองไปสุ่มดูได้นะครับผมถ้าเกิดว่ายังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่นิดด้วยนะครับ นี่ครับ เหลือ20เครดิตแล้วอ่ะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากไลค์แชร์แล้วก็น้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมพี่เนท live stream ด้วยนะครับผมนะในช่อง YouTube นั่นแหละนะครับผม ไป สุดท้ายแล้วนะครับผมมาไหม10 บาทสุดท้าย10เครดิตสุดท้าย นั่นแหละ68เพชรนะครับผมถ้าน้องๆคนไหนอยากจะลองสุ่มลองได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับลองแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่เนทด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมในคลิปนี้ก็ไม่ได้ท่าปักธงเนาะได้แค่เพชรมานะครับผมก็ได้มาเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมนะก็ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวไม่แน่พี่เนทจะเอา68เพชรนี้อาจจะเอาไปแจกใน live stream ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีนะครับผมบ๊ายบาย